คนประเภท Avoidant เนี่ยครับเป็นประเภทที่แบบว่ารักคนยากเนาะผมว่าคนที่เคยเจอคงจะรู้ข้อนี้ดีว่าแบบจะทำให้ Avoidant เนี่ยเขามารักเราติดเราเนี่ยเป็นอะไรที่ทำไมมันต้องใช้ความพยายามสูงมากเลยมันอาจจะเป็นเพราะว่าปมในวัยเด็กของเขาที่มันทำให้เขารู้สึกว่าพอโตมาเนี่ยเขาไม่ค่อยจะเชื่อในความรักมันเลยทำให้คนประเภท Avoidant เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ปิดใจและการทำให้คนที่เป็น Avoidant เนี่ยรักได้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ต้องเข้าใจเขาอะจึงจะทำให้เขารักได้ถ้าหากว่าคุณใช้วิธีจีบแบบทั่วๆไปอาจจะใช้ไม่ได้ผลเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผมเลยเอาวิธีมาบอกครับว่าวิธีการที่คุณจะทำให้คน Avoidant เนี่ยเขารักคุณได้คุณต้องปฏิบัติยังไงกับเขาและผมบอกนะครับว่าถ้าคุณทำตามสี่ข้อนี้ได้นะโอกาสที่ทำให้เขารักคุณได้เนี่ยจะมีสูงมากๆมาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คืออย่าเร่งความสัมพันธ์ครับสิ่งสำคัญของการที่คุณจะเอาชนะใจคน Avoidant ได้เนี่ยครับคุณต้องทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันมาก่อนอย่าเอาสถานะมาก่อนเช่นแบบเฮ้ยต้องตอบเร็วๆนะต้องโทรหากันทุกวันนะเราเป็นคนคุยกันแล้วนะเฮ้ยเราคุยกันขนาดนี้ต้องเป็นแฟนกันแล้วนะอะไรพวกนี้ครับมันเป็นการที่เอาสถานะไปครอบหัวเขาโดยที่ความรู้สึกของเขาอ่ะมันยังไม่ถึงจุดนั้นเลยคนที่เป็น Avoidant เนี่ยครับเขาอยากจะตอบเร็วมันไม่ใช่เพราะสถานะแต่มันเป็นเพราะความรู้สึกต้องมาก่อนเขาอยากจะตอบเร็วอยากจะโทรหาทุกวันหรืออยากจะเป็นแฟนมันไม่เกี่ยวกับเรื่องสถานะครับแต่ความรู้สึกมันต้องนำมาก่อนเขาถึงจะอยากทำแบบนั้นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณพยายามจะไปเอาสถานะในตอนที่เขายังมีกำแพงสูงอยู่สิ่งที่ Avoidant ทำคือเขาจะยิ่งวิ่งหนีห่างจากคุณไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเขากลัวที่จะต้องผูกผูกมัดทั้งๆที่เขายังไม่รู้สึกว่าอยากอยู่ในจุดนั้นนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุดคืออะไรคุณต้องพยายามค่อยๆทลายกำแพงเขาโดยการที่ก็อยู่กันไปดูๆกันไปให้เขาเริ่มรู้สึกรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำและผมบอกเลยว่าเมื่อถึงจุดๆนั้นเมื่อไหร่คุณจะได้สถานะที่คุณต้องการเองโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรสักคำต่อมาข้อที่สองครับก็คือไม่เอาเขาเป็นโลกทั้งใบครับคุณต้องเข้าใจครับว่าคนที่เป็น Avoidant เนี่ยครับเขาค่อนข้างจะหวงอิสระของตัวเองหวงชีวิตส่วนตัวของเขาเองและถ้าหากว่าคุณเนี่ยไปงี่เง่าใส่เขาไปร้องขอความรักจากเขาไปอยากได้ความสำคัญกับเขาโดยที่เขายังไม่ได้รู้สึกแบบนั้นมันจะทำให้คน Avoidant เนี่ยครับเขารู้สึกอึดอัดและเหมือนเดิมครับถ้าหากว่าเขารู้สึกอึดอัดเมื่อไหร่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองในความสัมพันธ์นี้เมื่อไหร่เขาจะวิ่งหนีทันทีผมจะบอกนะครับว่าคน Avoidant เนี่ยเขารู้ครับว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำในความสัมพันธ์นี้แต่ที่เขายังไม่ยินดีจะทำให้คุณนั่นแปลว่าเขายังไม่รู้สึกกับคุณและผมยังคงพูดคำเดิมครับว่าถ้าว่าเขารู้สึกเมื่อไหร่ไอ้สิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าคุณควรจะได้รับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำกับความสัมพันธ์กับคนที่เป็น Avoidant เนี่ยครับก็คือคุณต้องโฟกัสชีวิตของตัวเองเหมือนที่เขาทำนั่นแหละเขาก็มีชีวิตของเขาและเขาก็มีคุณคุณก็มีชีวิตของคุณและคุณก็มีเขาเพราะฉะนั้นคุณต้องจัดลำดับความสำคัญของเขาใหม่อย่าให้เขาเป็นความสำคัญแรกในชีวิตคุณให้เขาเป็นความสำคัญลำดับประมาณสอง สามอย่างเงี้ยกำลังดีการที่คุณทำตัวไม่แคร์เขามากเกินไปก็ไม่ดีมันต้องอยู่ตรงกลางให้เป็นครับคือแคร์บ้างไม่แคร์บ้างอันนี้จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจต่อมาข้อที่สามครับก็คือมีความน่าค้นหาครับผมบอกนะว่าไอ้เรื่องความน่าค้นหาเนี่ยไม่ต้องเป็น Avoidant ก็ได้ใครๆก็ชอบเวลาเจอคนที่รู้สึกว่าเออเราอยากจะค้นหาเขามากกว่านี้เพราะอะไรครับตามหลักจิตวิทยาของมนุษย์เราครับเราชอบหาคำตอบอะไรที่เรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะชอบเราไหมวะเขาคิดยังไงกับเราวะเขาทำแบบนี้แปลว่าอะไรวะเราจะเกิดจินตนาการครับกับอะไรพวกนี้และจินตนาการนี่แหละที่ทำให้เราคิดถึงเขา คลั่งไคล้เขาและรักเขานึกออกปะนี่คือจิตวิทยาทั่วไปของมนุษย์เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นคนที่คาดเดาง่ายเกินไปคน avoidant เขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเกมที่เราเล่นจบแล้วมันก็จะทำให้เขาเบื่อเร็วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือไงคืออย่าให้เขาจับทางได้ทำให้เขาเกิดความคิดว่าเอ๊ะคุณเป็นแบบนี้วะแล้วพอคิดว่าคุณเป็นแบบนี้ปุ๊บเอ้าทำไมคุณทำแบบนี้กลับมาไม่ได้เหมือนที่เขาคิดเอาไว้เลยว่าคุณจะทำแบบนี้พอมันเป็นแบบนี้ครับมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่น่าค้นหาจริงๆถ้าอยากรู้เทคนิคพวกนี้แบบลงลึกนะผมบอกเลยว่าคอร์ส Chase Me วิธีทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามคุณเนี่ยสอนเรื่องนี้แบบลงลึกเลยถึงวิธีการวิธีการพูดวิธีการทำสถานการณ์ต่างๆควรปฏิบัติแบบไหนและทำยังไงให้ผู้ชายเนี่ยวิ่งไล่ตามคุณเองโดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องร้องขอเลยแต่เขาจะอยากตามคุณเองคอร์สนี้สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะและผมจะสอนวิธีที่เหมาะกับสถานการณ์ที่แบบว่าผู้หญิงเจอกันเลยในคอร์สคอร์สนี้ถ้าสนใจก็แอดไลน์แอด chong charis มาได้ตอนนี้อยู่ในช่วง Early Bird และต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือคุณต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ครับเวลาทะเลาะกันเนี่ยคุณจะต้องแบบว่าไม่โวยวายไม่งี่เง่าไม่ประชดประชันแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมาคุยถึงเรื่องปัญหาและพยายามหาทางแก้ร่วมกันไม่ใช่ว่าต้องเอาชนะกันประชดประชันใส่กันแบบนั้นไม่ได้มันจะยิ่งทำให้เขาเนี่ยยิ่งหนีห่างไกลออกไปถ้าคุณทำสี่ข้อหลักๆตรงนี้คุณก็สามารถเอาชนะใจคน avoidant ได้ง่ายแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่าความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นได้มันก็เพราะว่าสิ่งที่คุณมีดีอยู่แล้วมันไปโดนใจเขาและมันทำให้เขาชอบคุณแต่คนส่วนมากที่เอาชนะใจ avoidant ไม่ได้เพราะว่าเราดันไปทำสิ่งที่เขาไม่ชอบและทำให้ความชอบของเขาเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆจนเขาหมดความชอบจากเราไปและเขาก็ไปจากเราเพราะฉะนั้นแค่คุณปรับสี่ข้อนี้ครับมันจะทำให้เขาเนี่ยวิ่งไล่ตามคุณได้มากขึ้นเยอะและใครอยากรู้รายละเอียด detail ที่ลงลึกกว่านี้นะครับคอร์ส Chase Me นะครับยังมีราคาโปรโมชั่นอยู่ครับจาก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่แอด chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม chong charis ครับ